เรามาในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกันนะกับบทบาทของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ กับการส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นของภาคใต้นะคะกับงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ
ครับ
วิถีถิ่นวิถีไทยภาคใต้ค่ะ อัตลักษณ์เมืองใต้หนังตะลุงโนรานะคะ วันนี้เราจะได้รับเกียรติพูดคุยค่ะ กับนางศศิธรสุวรรณมณีหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ตอนนี้ท่านนั่งอยู่ในรายการแล้วค่ะต้อนรับท่านเข้าสู่รายการพี่รับขับค้าค่ะ สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอเปลี่ยนโหมดกันก่อน เปลี่ยนสวิตช์กันก่อน
อ่า ปิดสวิตช์แป๊กเดียว
ปิดใต้แล้วไปกลางก่อนจะได้ถือว่าเป็นการสื่อสารในพื้นที่
<laughs> เออ
ได้ค่ะ
ของภาคใต้ค่ะ
อ่า
ท่านหัวหน้าผู้ตรวจค่ะ ก่อนอื่นน้องสาวนุชขอถามก่อนเลยว่า ความผูกพันของคนใต้เนี่ยค่ะ กับหนังตะลุงโนราเนี่ยซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะ
อืม อืม พี่ก็เคยอยู่ภาคใต้มา20กว่าปีนะคะ แต่อยู่ที่ ปัตตานีเนาะจังหวัด
ค่ะ
ครับ
ชายแดนภาคใต้ ก็ผูกพันนะคะ เพราะว่ามันเป็นมรดกภูมิปัญญาที่ ถูกสั่งสมในหลากหลายรูปแบบ ไม่ใช่แค่เพียงศิลปะการแสดง
ค่ะ
แต่เป็นความเชื่อ
อืม
เป็นตำนานเป็นความเชื่อ มีครูหมอนะคะในส่วนเหล่านี้ถึงทำให้โนราของเราเนี่ยนะคะอยู่มาอย่างยาวนาน
อืม
อาจจะมีการปรับประยุกต์ แต่เราก็ยังคงความดั้งเดิม แล้วก็รวมถึงของการปรับประยุกต์ในการแสดง
ค่ะ
การที่มีวิถีวัฒนธรรมหรือวิถีศิลปะการแสดงที่มีการปรับประยุกต์เนี่ยค่ะรวมถึงหนังตะลุงด้วยเนาะ ก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้ค่ะอยู่คู่คนไทยไปได้อย่างยั่งยืนโดยเฉพาะในพื้นที่ท้องถิ่นภาคใต้ค่ะ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยโนราเองก็ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลก
ค่ะ
ทางวัฒนธรรมของยูเนสโกของมนุษยชาติทั้งโลกเลยค่ะ
อืม ยูเนสโก
อืม
ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนใต้นะ
ค่ะ
คนปากใต้เราแล้วก็รวมถึงคนไทยในประเทศไทยทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
ทีนี้บทบาทของกระทรวงวัฒนธรรมครับในการที่จะเข้ามาส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นเหล่านี้มีบทบาทยังไงบ้างครับ
กระทรวงเองเนี่ยเป็นกระทรวงเป็นภารกิจหลักเลยค่ะในการส่งเสริมสนับสนุน วัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเนาะนี่เป็นภารกิจหลักเลยค่ะแต่การส่งเสริมเหล่านี้สนับสนุนเหล่านี้ออกไปทางหลากหลายรูปแบบอย่างเช่นเรื่องขององค์ความรู้
อืม
ที่เราจะต้องเก็บรักษาแล้วก็ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ค่ะ
ทำให้เป็นองค์ความรู้นะคะแล้วก็พร้อมการถ่ายทอดสองก็คือในการพัฒนาและยกระดับ ต่อยอดให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยวัฒนธรรมทั้งหมดของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะมีคุณค่าอยู่ในจิตใจของคนไทยและคนทั่วโลกได้
อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือนำมาสร้างมูลค่าให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้
อืม
เพราะถ้าวัฒนธรรมทำกินไม่ได้เนี่ยพี่น้องประชาชนเราก็จะบอกว่าจะมาให้แค่อนุรักษ์รักษา
อืม
สืบสานแต่มันไม่สามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้ได้ก็จะหายไปรุ่นน้องๆเด็กๆที่จะต้องมีอาชีพสร้างครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่มีเวลาที่จะมาสืบสานอย่างเดียว
อืม อืม
ภารกิจของกระทรวงเองก็เลยมีอยู่สองรูปแบบหลักๆก็คือเรื่องของคุณค่าต้องคงอยู่นะเรื่องของการต่อยอดพัฒนาก็ต้องมีค่ะ
อ่านี่ก็เลยกลายเป็นที่มาของการจัดมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติในส่วนนี้เนี่ยที่มาจริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะท่านคะ
ใช่ ใช่ งานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่บอกว่าเราทำยังไงที่จะ รักษาคุณค่าของเราไว้
ค่ะ
รักษาอย่างเดียวแต่ไม่เผยแพร่ต่อเนี่ยมันก็จะอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มเล็กๆเมื่อเรารักษาแล้วนะคะเราก็ต้องต่อยอ
ใช่ อืม
ดในการก็จะออกมาเป็นรูปแบบของการจัดง
ค่ะ
อืม
านมหกรรมใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมหกรรมด้านศิลปะของเราก็กระทรวงก็จัด Thailand Biennale
อ่า
อืมอืม
ถ้าเราได้ยินข่าวทางภาคใต้แล้วก็มาจัดที่กระบี่เมื่อ4
ค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะคะแล้วก็ภาคอีสานก็มุฟไปที่เมืองศิลปะที่โคราชต่อไปก็จะอยู่ที่ เชียงรายก่อนแล้วก็มาโคราชแล้วกลับมาที่ใต้นะคะปีถัดไปเนี่ยก็จะไปที่ภูเก็ต
เชียงราย
ค่ะ
อันนี้ก็คือลักษณะของงานด้านศิลปะแต่ส่วนงานของด้านศิลปะการแสดงอย่างนี้ค่ะเราก็จะมาจัดเป็นมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ
อืม
อืม
แต่แทนที่เราจะไปจัดอยู่แค่ในกรุงเทพมหานครหรือส่วนกลางเนี่ย
ครับ
กระทรวงเองก็มองว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยนะคะความหลากหลายมีมากเราก็มูฟไปจัดตามภาคต่างๆ
ค่ะ
ก็จัดต่อเนื่องกันมาเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
โอ
โอ้โห
้
ค่ะแล้วก็
ถือว่านานมากจริงๆ
มันยาว
ใช่
นะ
เนาะนะครับ
ก็กระทรวงตั้งมา20
อืม
ปีแต่เราก็พยายามที่จะ เพิ่มความบทบาทของเราให้กว้างขึ้นก็เราก็จัดภาคละ1
อืม
ครั้ง
ค่ะ
อืม
ก็ปีหนึ่งก็จัด4 ครั้งที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะภาคใต้ที่
อ๋อ
อืม
สงขลาเป็นประจำปีนี้นะคะเป็นครั้งที่1ประจำปี
ค่ะ
2567
ถือว่าเป็นความโชคดีของคนใต้เราเหมือนกัน่
อ่ะใช นะคนสงขลาบ้านเราเนี่ยก็คือเดินทางไปสะดวกเลยทีนี้นะครับ
อืม นี่แค่หัวหน้าผู้ตรวจพูดก็คือ
ใช่ใช่
คนลุกเลย
ขนลุกแล้วอืมรู้สึกภาคภูมิใจแทน
นะ <laughs> ครับ ใช่ทีนี้สงสัยว่าวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
อืม สำหรับในจากที่พี่พูดมาแล้วเนาะในเรื่องของคุณค่ากับมูลค่าแล้วก็สำหรับปีนี้ค่ะเป็นปีมหามงคล
ค่ะ อืม
อืม
เนื่องในโอกาสที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านครบ6 รอบนะคะ 72 พรรษาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะจัดเพื่อที่จะน้อมรำลึกถึง
ค่ะ
พระกรณียกิจพระกรุณาธิคุณที่ท่านทรงมีกับพี่น้องชาวไทยด้วยค่ะ
ที่ท่านทรงทำมา ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณจังหวัดสงขลาเนาะโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะที่รับเป็นเจ้าภาพ แล้วก็รวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอีก13
อืม
จังหวัดและวัฒนธรรมจังหวัด13 จังหวัดที่ร่วมมือร่วมใจกันที่จะมาให้สงขลาเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของพื้นที่ในการอนุเคราะห์แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือทางเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะที่อนุเคราะห์สถานที่แล้วก็อำนวยความสะดวกอื่นๆฟรี
ค่ะ อื
<laughs> สิ่งเหล่านี้ก็สำคัญค่ะ
ม ค่ะ
ที่เราจะมีการบูรณาการ
ขอกระซิบถามท่านหัวหน้าผู้ตรวจสักนิดนึงค่ะว่าทำไมเราถึงเลือกของจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นพื้นที่ในการจัดกิจกรรมค่ะ
ค่ะ สงขลานี่เป็นเมืองใหญ่เนาะแล้วก็เป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงแล้วก็การคมนาคม
อืม
ก็สะดวกค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าทุกจังหวัดมาเนี่ยก็เดินทางไม่ไกลมาก
อ่า
ครับ
แล้วก็จะหมุนไปอย่างเป็นที่นี่พี่เชื่อว่าเป็นศูนย์กลางภาคใต้ตอนล่างแต่เมื่อก่อนเราก็เรียกว่าภาคใต้ชายแดนเนาะ5 จังหวัดชายแดนใต้ก็เป็นศูนย์กลางของกลุ่มนี้แล้วก็จะมีศูนย์กลางของกลุ่มภาคใต้ตอนบนกับภาคใต้อันดามัน
ค่ะ ใช่
ก็จะวนไปค่ะ
อืม ถูกต้องเพราะแน่นอนว่าของเราเนี่ยถ้าพูดถึงสงขลาเนี่ยก็คือมีการเดินทางไม่ใช่ว่าแค่คนไทยอย่าง
อืม
ใช่
เดียวต่างชาติก็มาได้เหมือนกันอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
มาเลเซียสิงคโปร์ตอนนี้เนี่ยเข้ามาเยอะมากจริงๆและยิ่งเนี่ยเป็นวันที่20เมื่อวานก็คือเริ่มเมื่อ
ใช่ใช่ ใช่
เริ่มเมื่อวาน
วานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่28วันนี้วันศุกร์มาเลเซียเข้ามาเยอะ
ค่ะ เยอะเลยใช่ไหมคะ
เตรียมตัวเลยงานแตกแน่วันนี้
แน่นอนค่ะถูก ถูกต้องเพราะอย่างที่บอกว่าการทำส่งเสริมอัตลักษณ์เนี่ยทำยังไงให้มันต่อยอดใช่ไหมก็คือ
อืม
ใช่
ถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
นี่ก็เลยเป็นที่มาของกิจกรรม
แล้วก็
ใช่เป็นการหยิบยกสิ่งที่ชาวบ้านมีอยู่แล้วเนี่ยเนาะเอามาอยู่ในงานเอามาอยู่ในมหกรรมนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ก็ไม่ใช่เฉพาะของดีสงขลานะคะ
ค่ะ
อืม
ของดี14จังหวัดเลย
อ๋
ที่มานะ
เออนั่นแหละ
อ
คะแล้วก็งานนี้จะแบ่งออกเป็น3ดินแดนอย่างที่พี่บอก
สามดินแดนยังไง
เอ๊ยยังไง
ใช่
คะ
นะครับ
ในแต่ละโซนในงานเนี่ยค่ะท่านไปท่านจะเจอดินแดนของ
อ๋อ
ศรีวิชัย
ค่ะ
ก็ตั้งแต่นครพัทลุงสุ
อืม
อืม
ราษฎร์ไล่ลงมานะคะพัดไล่ลงมาเรื่อยๆเนาะชุมพรอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะ ไล่ลงมานี่คือดินแดนของศรีวิชัย
ไม่ใช่
แล้วก็ดินแดนไข่มุกอันดามัน
อ่าไข่มุก
อ่า
ก็จะเป็นส่วนอันดามันภูเก็ตกระบี่พังงาระนอง
อันดามัน ค่ะ
พี่ลืมจังหวัดอะไรหรือเปล่า
<laughs> เยอะ
อ่ะโซนนั้น
ดินแดนอันดามันนะคะแล้วก็มา5จังหวัดชายแดนใต้พหุ
จริงๆ ค่ะ
อ่า
วัฒนธรรม
อ่
อ่า
ท่านก็จะเห็นความหลากหลายในการออกร้าน
า
อืม
ก็นำของดีของแต่ละจังหวัดนะคะที่เป็นอัตลักษณ์เลยก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์เนาะซึ่งโดดเด่นมาก
ค่ะ
อืม
ของทางอันดามันก็ไข่มุกเนาะไข่มุก
อืม
อืม
อันดามันเนี่ยต้องไปซื้อนะ
โอ้
อืม
ราคาพิเศษราคาพิเศษค่ะทุกร้านราคาพิเศษเพราะว่าทางเราก็จะ
พามาด้วยเหรอคะ โอ้โห
คุยกับผู้ประกอบการนะว่า
ค่ะ
อืม
มาแล้วเพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็เผยแพร่ด้วยเนาะ
อืม
ราคาจะต้องอยู่ในมาตรฐานราคาพิเศษ
ย่อมเยาก็
อ่า
ใช่ใช่สมกับคุณภาพเอา
พอ
<laughs>
ค่ะ
งี้แล้วกันเนาะสมกับคุณภาพแล้วก็เรื่องของอาหารค่ะ
เออ
อืม
ที่เป็นอัตลักษณ์อย่างของระนองก็เอาขนมจีบซาลาเปาเห็นในรูปเมื่อกี้เนาะทับหลี
อืม
โอ้โห
มา
อืม
แล้วก็มีข้าวยำปักใต้มีชาชักยะลามีโรตีมีโอ้เยอะแยะเลยไก่กอแลของทางชายแดนใต้
ค่ะ
ห้ามพลาดนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะมาแบบของพรีเมียมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีที่ต้องขอบคุณทางพัฒนาชุมชนมากเลยก็เอาโอท็อปมาร่วมกันอีก
อืม
เป็นโซนอาหารทั้งหมดประมาณ 150ร้านค้า
อืม โอ้
ค่ะ
จริง
โห
ต้องไปในงานนี้รวมหมดประมาณ180ร้านค้า
เมื่อวานแบบว่า อืมใช่มันจะเป็นแยกเป็นฝั่งซ้ายฝั่ง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ขวาเนาะฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดงอาหารเลย
อืม
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้เขาไปมาด้วย
เมื่อวาน
ไปมาแล้ว
ตัวเองเมื่อวาน
ประสบการณ์ตรงไปมาแล้วเมื่อวานไป survey มาครับ
อ๋อ เซเววะ
แต่ น้องสาวเนี่ยยังไม่ไปแต่ฟังจากท่านหัวหน้าผู้ตรวจพูดเนี่ย
<laughs> อ่า วันนี้ยังไง
ปักหมุดเลยค่ะ
ปักหมุดเลยค่ะวันนี้
เออ
ใช่หลังเลิกงานพอได้ยินเสียง4
ต้องไป
โมงครึ่งปุ๊บไป
<laughs> ปึ้ง
ไปเลย
เลย <laughs> เพราะว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาด
<laughs> บอกเวลาเสร็จไปเลย
ใช่เลยค่ะเพราะ
<laughs>
ค่ะ
ว่ากลัวไงกลัวของดีของเด็ดจะหมดซะ
ใช่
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 ก่อน
แล้ววันนี้คนเยอะด้วย
ของดี ของดีของเด่นนี่เป็นโซนอีก180 กว่าร้าน
อืม
อืม
ยังการแสดงอีกค่ะ
จะบนเวทีมีอะไรบ้าง
อ๋อ
ใช่การแสดงนี่เรามีเวทีกลางน้ำที่สวนสาธารณะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะคุยกันไปแต่ยังไม่ได้บอกที่จัดใช่ไหม
อ่า <laughs> ใช่
<laughs> สวนสาธารณะหาดใหญ่เราเนี่ยนครหาดใหญ่เรา
ครับ
อ๋อ
เนี่ยนะคะก็มีเวทีกลางน้ำ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องประชาชนไปใช้ออกกำลังเยอะมากเลยนะ
อืม
อืม
พี่เห็นแล้วก็ชื่นใจว่างานพี่ต้องไม่เงียบแน่เลยต้องมีคนมามากๆก็คือการแสดงเนี่ยก็จะมีไฮไลท์ของแต่ละวันค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
การแสดงก็จะมาจาก13จังหวัด14 จังหวัดภาคใต้เรามา
อืมจะสี่จังหวัด ครับ
หมุนเปลี่ยนเวียนกันแสดง
ค่ะ
แล้วก็จะมี เป็นไฮไลท์ของแต่ละวันก็มีวงดนตรีลูกทุ่งปิดท้ายทุกคืนลูกทุ่งก็
อืม อ๋อ
อืม
ของเด็กเราเนี่ยค่ะเด็กเยาวชนนักศึกษาเมื่อคืนก็ของวิทยาลัยของราชภัฏ
ค่ะ อ่า
สงขลาก็สนุกมากนะคะ
ราชภัฏสงขลา
ค่ะ
พี่ก็นั่งดูแล้วก็มีโขน
อ๋อมีคนมาด้วย
วันที่คืนวันที่ 29นี่จะมีโข
ค่ะ
นชุดใหญ่เลยนะคะพรุ่งนี้เลยโขนชุดใหญ่จาก
พรุ่งนี้ ครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช
อืม
ซึ่งก็คือภายใต้สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งเป็น หน่วยงานกระทรวงหน่วยงานการศึกษาหน่วยเดียวที่ขึ้นตรงกับกระทรวงวัฒนธรรมก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ต้องมานะเพราะพี่มองว่าถ้าเราไม่มีน้องๆเยาวชนที่สนใจเรียนด้านนี้ของเราจะหายอันนี้ก็น่าจะมาให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ อืม
รวมถึงวงดนตรีต่างๆแล้วก็การแสดงหนังตะลุงคนการแสดง แล้วก็จะมีโนราเราผนวกกับสงขลาคืองานมหกรรมหนังตะลุงโนรา
ค่ะ
ก็จะมีหนังตะลุง12คณะ
โอ้โห
12 คณะ
ค่ะ
ขนกันมาทั้ง
เลยทีเดียว
ใช่
สงขลาเลย
<laughs> แล้วก็โนรา12คณะ
ครับ
โอ้
แต่เราจะแบ่งกันเล่น2วันก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้
อ๋
ค่ะ
อืม
อ
ก็จะเป็นโซนที่เลยจากร้านบูธอาหารขึ้นไป
ครับ
ก็ตรงหน้าลานพระบรมรูปค่ะ
อืม
อันนี้ก็
อืมนี่
ต้องไปดูไปเชียร์นะ
อันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมแค่บางส่วนเท่านั้นเพราะนอกเหนือจาก
ได้
บางส่วน
นี้เนี่ยน้องสาวหนูเห็นเหมือนมีลานศิลปะมีนวดเพื่อ
ใช่
อ่า
สุขภาพ
ค่ะ
อ่าอ่า
ด้วยอีกต่างหาก
มีใช่มีนวดสุขภาพนี่ก็ อาคารอะไรนะ ชีวสุขใช่ไหมฮะของเทศบาล
อ๋อใช่ค่ะชีวสุขอืม
อันนี้แล้วก็จะมีร่วมกับทททท่านก็นำจากชีวสุขลงมาที่บูธด้วย
อ๋อ
นวดเท้า ปกติ100 บาททททจะออกให้50
ค่ะ
บาท
โอ
อ๋อเราออกเองแค่ 50
้
เราแค่50 บาทคนละ
บาท
โอ้โห
ครึ่งคนละครึ่งต้องไป
วันนี้ยังเปิดอยู่ไหม
เปิด <laughs> ไม่ใช่เท้าอย่างเดียวนะคอบ่าไหล่เมื่อ
เปิดสิเธอ เขายังเปิดทำการเหมือนเดิม
อ่า
คืนเมื่อวานพี่ก็ไปลองแล้วนะก็จ่ายไป50
เป็นไงบ้างคะ
บาทบอก happy
อื
happy เลยอะ
ม
เออคือดีด้วยแล้วก็
เออ
ค่ะ
ถูกด้วยเข้าโครงการ
เออ
เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเลยที
คนละครึ่งใช่
อ่า
เดียว
แล้วก็
แล้วคือร้อยนึงก็ถูกกันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีสวนนกใช่ไหมคะของเราแล้วก็หอศิลป์ของ
ใช่ ค่ะ
หาดใหญ่
ใช่
จากที่ปิด4 โมงครึ่งก็ขยายเวลาปิด2 ทุ่ม
โอ
โอ
เพื่อ้ร่วมกั้นงานเราจากใครที่ไม่เคยได้เข้าไปดูเพราะไม่มีเวลาเนาะ
ดีเลย
ค่ะ
ก็เนี่ยไปเที่ยวงานเสร็จก็ลองแวะเข้าไปดู
อ่
นี
ค่ะ
าแล้วเหมือนในงานจะมีนิทรรศการมีชีวิตของโนราด้วยเห
่เห็นไหม
ใช่ใช่ค่ะอ๋อลืม
รอฮะ
ไม่ใช่ลืมแหละมันอลังการมาก
มันเยอะจริง
มันหลายอย่าง
ประทับใจมาก
<laughs> เออมันหลายอย่าง
<laughs> มันหลายอย่างมากก็คือเมื่อวานไปเดินเหมือนกันค่ะ
ๆค่ะ
ก็ภูมิปัญญาของเราโนราหนังตะลุงอูเอามาร้อยลูกปัด
อืม
ซึ่งเป็นฝีมือที่แบบ โอ้น้อยคนเนาะที่จะเห็นที่จะทำได้งดงามใช่
นั่งทำมือค่ะ
อ่า
เล็กนิดเดียวนะแล้วก็พี่ว่ามัน unseen มากอะที่ทำได้แล้วก็มีชุดมีอะไรมาให้ศึกษาแล้วก็มีรุ่นหลานค่ะของพ่อครูที่เป็นหนึ่งในสี่ครูโนราของไทยเนี่ย นะ รุ่นหลานเนี่ยรุ่นที่สามเนี่ยท่านมาประจำบูธเองเลย
อ
อืม
ื
ท่านจะให้ความรู้แล้วก็มีหนังสือแจกด้วยใครที่เป็นแฟนนะคะแฟนคลับหนังตะลุงโนราน้องๆนักศึกษาหรือผู้ที่จะสืบทอดต่อไปไปได้เลยค่ะ
ม อืมค่ะทีนี้ก็เลยอยากจะให้ท่านหัวหน้าผู้ตรวจเนี่ยได้เน้นย้ำอีกสักนิดนึงค่ะว่า
อืมใช่ อืม
อืม
ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยเนี่ยจะมีอะไรวันไหนยังไงบ้างคะ
ที่ไม่ควรพลาดก็คือการแสดง
ค่ะ
นะคะทุกคืนพี่ว่าดีหมดเพราะว่ามันเป็นความหลากหลายจากทุกจังหวัด
อืม
อืม
นะคะแต่วันนี้ก็จะปิดท้ายด้วยลูกทุ่งของเยาวชนวันพรุ่งนี้ปิดท้ายด้วยโขนชุดใหญ่
ค่ะ
นะคะวันที่30ก็จะเป็นลูกทุ่ง
อืม
วันที่1กรกฎาคมก็เป็นลูกทุ่งแต่ก่อนหน้านั้นเราจะเปิดเวทีกลางตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีการแสดง มาเรื่อยๆของแต่ละภาคนะคะ
อืม
แล้วก็ที่ไม่น่าพลาดเลยก็คือการเดินชมบูธนะไม่ว่าจะเป็นบูธจาก
อืม
14 จังหวัด ซึ่งเป็นทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็เชิงสาธิตด้วยนะคะไม่ใช่จำหน่ายอย่างเดียวใช่ก็จะควบคู่กันสาธิตและจำหน่าย
อ๋อมีสาธิตมาด้วยเหรอคะ อ่า
ผ้าดีๆสวยๆอย่างพวกเราใส่
อืม
มีด้วย
นี่ พี่ก็สอยมาจากในงาน
อ่า
<laughs> สวยก็ไม่แพงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โซนอาหารที่เป็นของดีของปักใต้โดย ทางโอท็อปของสงขลาเป็นผู้แทนมาค่ะ
อืม
อือหือ
หลากหลาย
พี่รีวิวว่าโซนอาหารเนี่ยของจริงของถ้าสมมติเด็กสมัยนี้ก็จะเรียกว่าของแท้
ยังไงคะ
ของแท้ของแท้
ของแท้เลยเหรอ
ของแท้เพราะว่ายาวมากขนาดพี่เดินกินตั้งแต่บูธแรกจนบูธสุดท้ายนะ
ตังค์หมดยัง
ตังค์หมดแล้วแต่ว่าร้านยังไม่หมด
วันนี้ต้องไปหาตังค์ใหม่มาเดินอีกโซนหนึ่ง
เออไปเลยอีกโซน
มา
อ๋อ
หนึ่ง
ช็อป
นี่ต้องแสดงว่าต้องสลับวันเดินใช่ไหมคะ
สลับวันเดิน
<laughs>
ไม่เป็นไรสิ้นเดือนพอดีเงินเดือนออกพอดี
อ่า
อ่าใช่
ใช่ใช่
นี่แสดงว่าจัดงานเลือกวันถูกมากเลย
ต้องไป เลือกวัน
เดี๋ยวหัวหน้าท่านผู้ตรวจค่ะตอนนี้ถ้าพูดถึงเนี่ยงานของเราเนี่ยจัดทั้งหมดเนี่ยกี่วันยังไงบ้างคะสถาน
อืม
จัด
ที่ไหนได้เน้นย้ำอีกนิดนึง
จัด5วันนะคะจัด5วันที่เทศบาลสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ
อืม
ไปมาสะดวกที่จอดรถก็เยอะไม่ต้องกังวลนะคะที่จอดรถเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกเนาะ จัด5วันค่ะเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวาน
อืม
27 ถึง1กรกฎาคม27มิถุนายนถึง 1กรกฎาคม
ค่ะ ค่ะ
อืม
2567
โอ้โหจัดหนัก
นะ
5 วัน 5
จัดเต็ม 5
ใช่
คืน
วัน
เต็มเต็ม
โอ้ กินแล้วก็คือพอนั่งกินปุ๊บไปนั่งชมอีก
ใช
เออสัก่พักพอเริ่มย่อยปุ๊บมาเดินใหม่
อ่า
<laughs> ฟรีทุกอย่างยกเว้นของกินกับของซื้อ
เออ ยังไม่
เตรียมเงินไปให้พอเตรียมเงินไป
<laughs> ใช่
ใช่
เตรียมเงินเตรียมเวลา
ให้พอเพราะว่าเขาจัดเต็มหนักมากเลยไม่ว่าจะเป็นบูธนิทรรศการ
ใช่
อ่า
บูธอาหาร
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับอย่างที่ท่านหัวหน้าผู้ตรวจบอกไปว่าจะมีไข่มุกที่เป็นเครื่องประดับครับจะบอกว่า
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ไปแบบขนมาทั้ง
อย่างนี้
อืม
อันดามัน
จริงเหรอ
ใช่
เออเป็นอย่างนั้นเลย
นี่เพราะไปมา
เธอดูแล้วเหรอ
ใช่
แล้ว
ไปมาแล้วรีวิวได้แต่ยังไม่ได้ซื้อ
<laughs> แต่ยังไม่ได้ซื้อ
เพราะเม็ดเบ้งขนาดนี้เลย
เม็ดเบ้งเลยนะ
เม็ดเบ้งขนาดนี้เลยใส่ไม่ได้
ค่ะ พาครอบครัวมาค่ะแล้วก็บรรยากาศดีเรามีที่นั่งให้รับประทานอาหารด้วยนะคะก็พา
อ่า
อืม
ครอบครัวมาแล้วก็พี่เชื่อว่าจังหวัดใกล้เคียงเนาะไม่ใช่เฉพาะชาวสงขลาหรือหาดใหญ่ก็คาดหวังว่าปัตตานียะลานราพัทลุงที่พอไปมาได้หรือเป็นวันหยุดด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์พาครอบครัวมาค้างหาดใหญ่สักคืนหนึ่ง
ค่ะ อืม ใช
อ่า
เที่ยวงาน่สัก2คืนอย่างนี้โอ้
อ่านั่นน่ะ
อ่า
ยสบายเลยค่ะ
ใช่ทีนี้
อืมสบายเนี่ยแค่เตรียมเงินในกระเป๋าไปให้พอ
<laughs> ให้พอนะทีนี้หัวหน้าท่านหัวหน้าผู้ตรวจครับความคาดหวังต่อการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืม ความคาดหวังนะคะคือเรามาจัดงานเนี่ยเหมือนกับให้ ทางหน่วยงานบูรณาการร่วมกันเนี่ยท่านได้เห็นด้วยว่าโอ้จัดแล้วมันโอเคนะสร้างงานสร้างรายได้
อืม
นะคะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนพื้นที่ผู้ประกอบการอย่างไร
ค่ะ
ศิลปินพื้นบ้านเราอย่างไรเด็กๆหนูๆเยาวชนอย่างไรเนี่ยนะคะก็จะทำให้ในส่วนของ พื้นที่เนี่ยอาจจะจัดต่อก็ได้
อืม
เพราะของกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยก็จัดได้ภาคละ1ครั้ง
ค่ะ
บางทีพื้นที่เห็นรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถที่ จะต่อยอดต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือทางจังหวัดหรือหน่วยงานอื่นๆก็คาดหมายว่าอย่างนั้นสองก็คือคาดหมายว่า
อืม
เราจะมาสร้างงาน
ค่ะ
ในช่วงระยะเวลา5วันกับกระตุ้นเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชนกลุ่มผู้ประกอบการนะคะที่อาจจะเงียบไปบ้างหลังโควิดเนาะเราก็พยายามที่จะเสริมกิจกรรมเข้าไปในสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเราเนี่ยที่มาเนี่ยนะคะเราก็อยากจะให้พี่น้องเนี่ยได้มาช่วยกันสนับสนุน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่กระทรวงเองขับเคลื่อนในนามของ
อืม
Cultural Product of Thailand
ค่ะ
ตัวย่อ CPOT
อืม
อืม
กับสินค้า OTOP ที่เป็นอาหารที่นี่ค่ะ
อ๋อ นี่ดีมากเลยนะคะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ประกอบการหลายคนอาจจะได้รับผล
เนาะ
ใช
กระทบจากเรื่องโควิด
่
โควิดอืม
ใช่
-19 ก็เลยทำให้รายได้เนี่ยมันขาดแคลนไปหลายๆคนก็อยากบอกว่าอยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยสนับสนุนหน่อย
อืมอืม
จัดกิจกรรมเยอะๆหน่อยจะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
และนี่เลยค่ะของเรากระทรวงวัฒนธรรม ก็เลยทำมาแล้วตอบโจทย์
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าเนี่ยครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
นั่นไง
ครั้งแรกของปีนี้
ของปีนี้อ่า
ใช่ครั้งแรกของปีนี้
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปครั้งที่สองนี่เดือนสิงหาค่ะ
ค่ะ
จะไปที่พิษณุโลกในนามภาคเหนือแล้วก็ที่อยุธยาในนามภาคกลางและตะวันออกแล้วก็
อ่า
อืม
ไปจบที่ต้นเดือนกันยาที่โคราชในนามภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานค่ะ
โอ้โหแต่แน่นอนค่ะว่าบางทีเนี่ยไม่ใช่ว่าจัดงานที่นี่แล้วเนี่ยเฉพาะคนที่นี่จะได้รับผลประโยชน์นะบางทีคนภาคอื่นอ่ะ
ใช่
อืม
มาใช่ใช่
เขาลงมาบ้านเราเพราะเขาอยากจะรู้ว่าอัตลักษณ์ท้องถิ่นของภาคใต้เป็นแบบ
ใช่
อืม
ไหนก็เลยต้องมาที่งานนี้
อืม ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึงนะเมื่อวานที่แอบเห็นในงานก็คือว่าเวลาปกติเราจะไปขายปุ๊บคนก็จะมาซื้อชิ้นสองชิ้นใช่ไหมแต่มันจะมีบางคนที่แบบเขาเป็นผู้ประกอบการ
อะไรอีก ค่ะ
ใช่
เหมาทั้งหมดตรงนี้เลยแผงเนี้ยเอาทั้งหมดตัวหนังตะลุงเอาไปโชว์อย่างนี้เลย
เออแล้วไป ขายต่อ ใช่ใช่มี
จริงเหรอ
อืม
ค่ะมีก็เป็นส่วนหนึ่งที่พูดก็ต้องขอบคุณที่มองมุมนี้เนาะในความหมายของเราก็คือผู้ประกอบการที่มานะคะ
ค่ะ
อืม
เขาจะได้มีโอกาสได้เจอกันเองด้วย
อืม
อืม
เขาก็จะรู้ว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขายังไง
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมไปเห็นของเพื่อนข้างๆเอ้ย
ใช่ใช่ครับ
อ่า
มันแบบคล้ายๆกับเรานี่แต่ทำไมเขาพัฒนาได้แบบ
อุ้ย เออ
ดีขนาดนี้ใช่ไหมคะ
สวยรูป แบบหรืออะไรเงี้ยก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันเกิดการเชื่อมโยงเนาะเกิดการเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย
อืม
นะ
ใช่
อืม
คะเกิดการเรียนรู้กัน
ครับนี่
นี่ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยเป็นการ
ใช่
ร้อยลูกปัดแล้วลูกปัดเนี่ยที่จริงเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ
อ่า ใช
อืม
่
เออแล้วก็พลาดไม่ได้
ตอนนี้ ตอนนี้ทำสวยๆมากนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
พี่ไปดูที่สงขลาเราเนี่ยมันก่อนเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมซีพอร์ตพรีเมียมนะ
ค่ะ
อืม
มีพรีเมียมมาอีกด้วย
มีพรีเมียมของพี่
เออยกระดับขึ้นไปอีก
ยกระดับขึ้นมาซีพอร์ตพรีเมียมเนี่ยนะคะก็ใบหนึ่งเป็นหมื่นนะ
อืม
ลูกปัดโนราเราเนี่ย
โอ้โห
รู้สึกจะอยู่ที่ละโนดอ่ะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
เออเป็นเด็กรุ่นใหม่เขากลับมาทำใช่
ใช่ เราเคยเอามาออกรายการแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่
อื
ใช่แล้วไง
เก่งมากเก่งมาก
ม นี่นะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านได้เชิญชวนค่ะให้พี่น้องประชาชนหรือว่าคนในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมรวมถึงเน้นย้ำวันเวลาแล้วก็สถานที่อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เชิญนะคะในช่วง วันนี้เลยเนาะ 28เนาะ28วันนี้ไปจนถึง1กรกฎาคมค่ะอย่าพลาดนะคะ5วันตอนนี้เหลือ4วันแล้วนะต้องนับถอยหลัง4
ค่ะ เหลือ4 วันแล้วนะ
3 2 1 นะคะแล้วก็
อ่า
เออ
ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
เวลาเริ่มตั้งแต่กี่โมงนะคะท่าน
เริ่มถ้าร้านค้านี่ก็เริ่ม11โมงค่ะการ
อ๋อ
อืม
แสดงนี่เริ่ม 16:30 น.ค่ะ
อืมและที่สำคัญวันนี้เนี่ยจะเป็นพิธีเปิดด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
อยากจะให้ท่านได้ฝากเผื่อว่าใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงเลิกงานเสร็จปุ๊บไปร่วมพิธีเปิดกันได้
เชิญนะคะใช่ใช่ พิธีเปิดวันนี้ค่ะเมื่อวานนี้ออเดิร์ฟเนาะ
ออเดิ
อ่าออ
เออออ
ร์ฟออเดิร์ฟ
เดิร์ฟ
เดิร์ฟเรียกคนเรียกคนวันนี้พิธีเปิดค่ะก็มีทางท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะคะท่านมาเป็นประธานเปิดแล้วก็
เท่านั้น
ร่วมกับพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลนครหาดใหญ่โดยท่านนายกแล้วก็ของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ก็เชิญนะคะแล้วการแสดงในพิธีเปิดเนี่ยก็ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนักแสดง100 กว่าคนค่ะ
โอ
โอ้โห
ต้องมาดู
้ โอ้โห
ก็ 17 นาฬิกาต้องมาจับจองหน้าเวทีแล้ว
โอ
อ๋อ
ค่ะ
เค
โอเคปักหมุดไว้เลยนะคะ
ปากหมุดวันนี้
ทำตัวให้ว่างนะทำตัวให้ว่าง
ถูกต้องค่ะอ๋อถือว่าครบรสนะคะกับงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยภาคใต้อัตลักษณ์เมืองใต้หนังตะลุงโนรานั่นเองค่ะวัน
หนังตะลุงโนรา
ค่ะ
นี้ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าผู้ตรวจมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในพี่รับคาบข่าววันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะจะเป็นพิธีเปิดของงานนะงานเขาจัดเทสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะเขาเริ่มตั้งแต่เวลาตี 11ตอนเที่ยงไปจนถึงดูหัวค่ำเลยเพราะฉะนั้นห้าม
อืม
3 ทุ่ม
พลาด ไปจน 3 ทุ่มแล้วก็งานจะมีถึงปันเทนึงนะคะเพราะฉะนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไปจนถึงวันจันทร์นี้ก็ไปรวมกันได้นะคะวันนี้น้องเศร้าโนยพีเบ้าปามพร้อมด้วยท่านหัวหน้าผู้ตรวจแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ